สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมปรวรรต ชาแนลนะครับ มื้อนี้จะเอาหมูน้อยแยกออกจากแม่ครับ คือว่าเอาหมูน้อยหย่านมนะครับ อันดับแรกคือต้องเตรียมแม่นำครับ ว่าต้องฉีดยาวิตามินให้แม่ แล้วก็ยาถ่ายพยาธินะครับ แล้วก็ฉีดยาบำรุงให้ลูก กระตุ้นการกินอาหารนะครับพี่น้องครับ คือพี่น้อง สำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ การฉีดยาอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับพี่น้องที่หัดเลี้ยงใหม่ๆนะครับ ต้องได้จ้างหมอมาฉีดนะครับ เพราะว่าก็บ่รู้จักตำแหน่งว่าจะฉีดตรงไหนนะครับ สอง แล้วก็บ่กล้าฉีดนะครับ ว่าย้าน มื้อนี้ผมจะมาบอกเทคนิคง่ายๆ แล้วก็ตำแหน่งการฉีดหมูแม่พันธุ์นะครับ ว่าฉีดเข้ากล้ามเนื้อได้ตรงใดแน่นะครับ ตำแหน่งแรกที่ฉีดกันเป็นประจำอยู่แล้วก็คือกล้ามเนื้อคอนะครับ เพราะว่าตำแหน่งกล้ามเนื้อคอก็จะฉีดง่ายนะครับ ตำแหน่งที่สองก็จะเป็นกล้ามเนื้อขาหลังนะครับ หรือว่าสะโพก มันจะฉีดกันโดยทั่วไปอยู่สองตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งแรกจะอยู่กล้ามเนื้อคอ เราก็เอา บางตัวก็จะตื่นนะครับพี่น้อง เราใส่ฝ่ามือเรา ฝ่ามือเราสอดลงไปใบหูของเขาตรงนี้ครับ ตำแหน่งฉีดอยู่ตรงนิ้วก้อยพอดีนะครับ นี่ครับ จะอยู่ตรงนี้พอดี หรือให้มันต่ำลงนิดนึงนะครับ ห่างจากใบหูคือหนึ่งฝ่ามือนะครับ ห่างจากใบหูหนึ่งฝ่ามือ ตำแหน่งที่สองนะครับ คือฉีดก้น ฉีดสะโพกหลังนะครับ สะโพก ฉีดสะโพกก็อยู่ตรงเขามีเนื้อ อยู่ตรงประมาณนี้ครับ นี่ครับ ตรงประมาณนี้ จะให้ฉีดได้ง่ายคือว่าสำหรับมือใหม่นะครับ เราก็จะใช้อาหารให้เขากินก่อนนะครับ เพราะว่ากระตุ้นการกินของเขา เขาจะบ่ค่อยสนใจเข็มนะครับ เดี๋ยวผมจะฉีดให้เบิ่งครับ มื้อนี้จะเป็นฉีดเป็นวิตามินนะครับ อาหารแม่พันธุ์นะครับ เอาให้เขาก่อนนะครับ ก่อนฉีดเราต้องลูบก่อนนะครับ ตรงนี้ประมาณนี้ครับ ช่วง เข็มที่เหมาะกับ ใส่กับแม่พันธุ์จะเป็น เข็มเบอร์18นะครับพี่น้องครับ จะใส่เบอร์18คูณ นิ้วครึ่งนะครับ บางคนก็จะใส่18คูณนิ้วนะครับสำหรับผมใส่คือ18คูณ1นะครับเพราะว่าผมว่า18คูณ นิ้วครึ่งมันค่อนข้างจะยาวนะครับ เฮ็ดให้มันรู้สึกว่างอไวนะครับ อย่างต่อมาเราก็จะฉีด ยา ถ่ายพยาธินะครับ ยาถ่ายพยาธิ จะฉีด ใต้ผิวหนังนะครับ เพราะว่ามันคนละตัวยาครับ เพราะว่าใส่คนละอย่างกันนะครับ ตัวนี้จะฉีดใต้ผิวหนังนะครับ เดี๋ยวผมจะฉีดให้เบิ่งนะครับ สำหรับยาถ่ายพยาธินะครับ ตามฉลากยาเขาจะใส่อยู่1ซีซี ต่อน้ำหนักตัว33กิโลนะครับเราก็ กะน้ำหนักหมูเราเอาว่า น้ำหนักหมูเราเท่าใดนะครับ สมมุติว่าน้ำหนักตัวหมูแม่หมู แม่นี่ของเราประมาณ180กิโลนะครับ180กิโลก็จะอยู่ประมาณ5ซีซี กว่าๆนะครับ หรือ6ซีซีฉีดประมาณ5ถึง6ซีซีก็ได้ครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปฉีดกันเลยนะครับ ตอนก่อนเราฉีดเราก็หยิบขึ้นมาแบบนี้นะครับ หยิบขึ้นมานิดนึง ให้เรา รู้ว่าหนังเขาจะออกขึ้นมาแบบนี้เราก็ แทง เข็มเข้าไปแบบนี้ ประมาณนี้เพราะว่า ตรงหนัง ตรงรูทวารเขาจะเป็นหนังบางๆนะครับ แต่ส่วนอื่นสำหรับส่วน คือหนังพวกนี้ เขาจะเป็นหนังหนานะครับ หรือเขาจะฉีดหนังตรงนี้ก็ได้ครับ หมองที่เขาหยิบขึ้นมาได้แบบนี้ครับ แต่ว่าเขาจะแทงเข็มยากในช่วงนี้นะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นไปได้ก็ ให้ฉีด ตรงนี้นะครับ ตรงอื่นมันจะ ครับ ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการให้ยาลูกเขานะครับ ก็จะเป็นยาบำรุงคาโตซานนะครับ ให้ตัวละ1ซีซีนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าจะแตกต่างกับ การใส่เข็มจะแตกต่างกับ หมูตัวใหญ่นะครับ คือหมูแม่เขา ตัวนี้ก็จะเป็น เข็ม เบอร์20นะครับ เบอร์20คูณ 0.5 นะครับ คือว่าเครื่องนิ้วนะครับ เขาจะสั่น แต่พอดี สลิงก็จะใส่เป็นพลาสติกแบบหน่อยนะครับ นี่ครับจะให้เบื้องเข็มนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปฉีดกันเลยนะครับ สำหรับเข็มนะครับ เข็มเขาจะบ่เปลี่ยนบ่อยๆนะครับ เพราะว่าใส่ยาตัวเดียวกัน เพราะว่ายาของผมก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับพี่น้องครับ ชุดแรกนะครับ10ตัว แล้วก็มาเปลี่ยนเข็มนะครับ เราก็เปลี่ยนเข็ม เพราะว่า10ตัวแรกก็น่าจะ เศร้าโคมแล้วนะครับ มันจะทื่อๆเนี่ยครับเราก็เปลี่ยนนะครับ เริ่มบอกตำแหน่งฉีดนะครับพี่น้องครับตำแหน่งฉีดเราก็จะเอา2นิ้วเรานี่ ทาบตรงใบหูนะครับ ตรงใบหูแบบนี้ ข้างหูนะครับ ก็อยู่ระหว่างนิ้วชี้เฮานะครับนี่ครับอยู่ประมาณนี้ นี่ครับ อยู่ประมาณนี้ ประมาณ ถ้านับเป็น ไอ้เส้นหรือว่านิ้วก็ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ1นิ้วประมาณนี้ เราก็จิ้มลงไปนี่ ครับคอยดันเข้าไป แบบนี้เราก็นวดนิดนึงนะครับ เพื่อให้ตัวยาบ่ย้อนกลับนะครับ เสร็จแล้วครับ ตอนนี้นี่เป็นชุด2นะครับ ครับพี่น้องครับ 17 ตัวนะครับ 17 ชีวิต เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ เบิ่งแล้วก็จะวุ่นวายแหน่จักหน่อย เราก็จะเอาอาหาร ลงมาให้ นะครับ ก็สิประมาณว่าคิดฮอดแม่อยู่ประมาณ 2-3 มื้อนะครับ ว่า ชุดนี้จะกินอาหารบ่ค่อยเก่งเท่าใดนะครับ ถ้ามีประโยชน์กับพี่น้อง ก็อย่าลืม กดไลค์ให้ด้วยครับพี่น้องครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ